ตัวที่3ประเทศที่เขาจะทำมาค้าขายด้วยนั้นจะต้องเป็นประเทศที่เคารพในหลักสิทธิมนุษยชน ข้อนี้ประเทศไทยสอบตกนะครับ เห็นว่าจากการชุมนุมประท้วงที่ผ่านมาเมื่อวันที่30วันที่1นะครับ มีการยิงกัน ครับมีการยิงกัน ล้มตาย บาดเจ็บ มีการดักทำร้ายผู้คน มีการเผารถเผารา ของผู้คนที่มาชุมนุม ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนไหมครับ ความเห็นทางการเมืองในท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แตกต่างกันต่างฝ่ายต่างก็สามารถนำเสนอเหตุผลของตนได้ และก็มันจะต้องไม่ไปทำร้ายทำลายกันแม้นเขาจะมีความเห็นที่แตกต่างกับเรานะครับต้องเคารพในสิทธิขั้นพื้นฐานของเขาอันนี้เขาเรียกว่าสิทธิมนุษยชน ผมถามไปยังองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งชาติท่านหูหนวกหรือตาบอดได้ยังไงครับ มองไม่เห็นหรือไม่ได้ยินครับ เห็นไม่ได้ออกมาพูดจาในเชิงของการทักท้วงอะไรต่ออะไรในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน ผมคิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นคลิปที่เขาเปิดออกมาในช่อง เอเชียอัปเดตนะครับ ที่มีกลุ่มชายฉกรรจ์เอาไม้เอาเหล็กทิ่มแทงไปในรถนะครับคนแก่อายุ 7-8 ได้ยกมือไหว้ขอชีวิตมันก็ไม่ปราณีครับยังทำร้ายอยู่ นี่คือการทำลายสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงครับ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้เห็นเป็นใจหรือมันเป็นพลพรรคของอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายอำมาตย์ นี่คือ กฎเหล็กของการค้าแล้วก็ตัวสุดท้าย อันนี้มันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกคือประเทศเหล่านั้นต้องอนุรักษ์กับดูแลสภาพแวดล้อมผมเชื่อว่าประเทศไทยก็สอบผ่านข้อสุดท้าย แต่ทั้ง3ข้อนั้นมันเป็นกฎเหล็ก เมื่อประเทศไทยดำเนินการทางการเมืองที่มันไม่สอดคล้องกับหลัก หรือวิถีประชาธิปไตยท่านผู้ชมครับ มหาอำนาจ ก็ไม่ยินยอมครับ ถามว่าทำไมมหาอำนาจจึงไม่ยินยอมเพราะเขามาลงทุนไว้เยอะในประเทศไทยนะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวกรถราต่างๆเขามาลงทุนไว้เยอะสินค้าที่ Made in Thailand ทั้งหลายนั่นแหละ มันจะขายไม่ออก ถ้าประเทศไทยนี่ไม่เป็นประชาธิปไตย ตรงนี้เนี่ย ที่ทูตจีนก็เสนอตัวจะขอไกล่เกลี่ย ทูตอังกฤษก็เสนอตัวที่จะขอไกล่เกลี่ย อเมริกาเองครับซึ่งเป็นเจ้าโลก ก็เป็นห่วงในสถานการณ์แล้วก็เตือนมาหลายครั้งแล้วครับ นี่คือประเด็นที่มหาอำนาจ จะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้าไปสู่ระบบที่มันล้าหลัง ผมก็ไม่ทราบว่าไอ้ฝ่ายมหาอำนาจเหล่านั้นนี่ จะรู้ลึกไปกว่าคุณสุเทพไหม จะรู้เหนือไปกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไหมว่าไอ้ ต้นตอของปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ตรงไหนครับ ที่คนไทยใช้คำพูดว่ามือที่มองไม่เห็น ผมคิดว่าต่างชาติน่าจะมองเห็นครับที่คนไทยบอกว่ามือที่มองไม่เห็นนี่ มหาอำนาจน่าจะมองเห็นมือนั้นครับ นั่นแหละคือการแก้ปัญหาที่มันถูกจุดครับ ผมเชื่อว่าแม้นว่าพลังฝ่ายอำมาตย์ดูตอนนี้แล้วเหมือนจะเข้มแข็งนะครับ เหมือนจะเข้มแข็งเพราะเขามีหนึ่งกองทัพอยู่ในมือ สองก็มีศาลอยู่ในมือ สามก็มีคณะครูบาอาจารย์ส่วนหนึ่งอยู่ในมือครับ สี่เขามีองค์กรอิสระอยู่ในมือครับนั่นคือความได้เปรียบ แต่เขาไม่มีมวลมหาประชาชนอยู่ในมือที่พูดในที่ชุมนุมเท็จเปล่าๆว่ามวลมหาประชาชนมวลมหาประชาชนมวลมหาประชาชนก็หมายถึงประชาชนที่เป็นส่วนใหญ่ของประเทศครับ ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศยืนอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยครับ ยืนอยู่ฝ่ายทุนก้าวหน้าครับตรงนี้ คือประเทศที่มันมีการต่อสู้กันในขณะนี้นะครับ มันเป็นการแย่งอำนาจกันระหว่างฝ่ายก้าวหน้า กับฝ่ายล้าหลัง ฝ่ายก้าวหน้าเขาจะทำรถไฟความเร็วสูงครับฝ่ายล้าหลังไม่เห็นด้วยฝ่ายล้าหลังบอกว่าประเทศไทยน่าจะใช้ระบบเกวียนความเร็วสูงจะได้ลดต้นทุนจะได้ประหยัดในการใช้จ่าย ฝ่ายก้าวหน้าเขา มีนโยบายแล้วก็ได้กระทำไปแล้วเรื่องของ ที่จะ ให้ค่าจ้างรายวันกับกรรมกรวันละ300 บาทฝ่ายล้าหลังไม่เห็นด้วย ฝ่ายก้าวหน้าเขาอยากจะให้สวัสดิการกับประชาชน ในเรื่องของ เงินบำนาญ คนละ 2,000 บาทอีกประมาณสัก 7-8 ปีข้างหน้า ฝ่ายล้าหลังไม่เห็นด้วยเพราะนั้นจะปฏิเสธทุกแนวทางในเรื่องของการที่จะพาประเทศให้มันเดินไปข้างหน้าให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขนี่ ทำไมฝ่ายล้าหลังจึงไม่เห็นด้วยกับแนวคิดแนวนโยบายที่จะช่วยประชาชนอยู่ดีมีสุขนี่เขาค้านมาตั้งแต่30 บาทรักษาทุกโรคหมู่บ้านละล้าน เอาไว้ใต้ดินขึ้นมาบนดินเขาค้านหมดครับ เพราะแนวคิดของฝ่ายอนุรักษ์ก็คือการบริหารบ้านเมืองที่เอาเจ้านายเป็นศูนย์กลางครับ มันจะขัดแย้งกับฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยในการบ้านบริหารบ้านเมืองนั้นต้องยึดเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางครับ นโยบายทุกอย่างที่ออกมาต้องตอบสนองความต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีให้ประชาชนมีสวัสดิการ นี่คือจุดแตกต่าง ทีนี้ถามว่าในการที่จะเจรจาบางคนบอกว่าประเทศไทยนี่มันต้องแก้ปัญหาโดยการเจรจาเจรจาเจรจาผมไม่เชื่อว่าจะเจรจากันได้ครับ ทำไมผมจึงฟันธงว่าไม่สามารถเจรจากันได้เพราะต่างคนต่างก็ถือปรัชญากันคนละตัวครับคนละแนวกัน ฝ่ายประชาธิปไตยเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง ยึดหลักประชาธิปไตยอำนาจสูงสุดต้องเป็นของประชาชนมาจากประชาชน คนในชาติจะต้องมีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน คนในชาติต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่เท่าเทียมกัน ประเทศนี้รัฐบาลต้องมาจากการเลือกตั้งผู้ที่ชนะการเลือกตั้งมีสิทธิ์เป็นรัฐบาล นั่นคือ แนวคิดหรือหลักการของฝ่ายประชาธิปไตยครับ ฝ่ายอำมาตย์ เขาบอกว่า คนนี่ มันแตกต่างกัน ไอ้คนดีหรือคนชั้นสูงนี่มันจะต้องมีสิทธิ์เหนือกว่าไอ้ชาวบ้านธรรมดา มันไม่ใช่หนึ่งเสียงเท่ากันหรอก คนชั้นสูงมันต้องมีเสียงเหนือกว่าชาวบ้านธรรมดาเขามีการศึกษาที่ดีกว่าเขาเป็นคนดีไอ้คนดีนี่ขายกันมากตอนนี้นะครับพูดกันเยอะคนดีคนดีคนดีคือคนอย่างไรครับ เขาเป็นคนที่เหนือกว่าคนทั่วไปเขาจะต้องมีสิทธิ์มีเสียงที่มันเหนือกว่า เขาก็ควรที่จะอยู่เหนือกว่ากฎหมาย นะเนี่ยเหล่านี้ครับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมันจะต้องเป็นรัฐบาลที่หรือพรรคการเมืองที่เขาเห็นด้วยนะ จึงจะบริหารประเทศได้ เมื่อหลักคิดมันแตกต่างกันอย่างนี้ถามว่าจะมาหลอมรวมกันได้ยังไง ครับ ถามว่าในประเทศอื่นๆนะครับที่เขาเลือกตั้งเสร็จแล้วก็เสร็จ ญี่ปุ่นเสร็จก็เสร็จในยุโรปเสร็จก็เสร็จอเมริกาเสร็จก็เสร็จบ้านเราทำไมที่เสร็จแล้วมันจึงไม่เสร็จตรงนี้ครับ เพราะมันมีชนชั้นอีกชนชั้นหนึ่งคือชนชั้นเจ้านายนะครับ เขาจะต้องเหนือกว่าคนทั่วไป แต่ในประเทศอื่นๆนั่นก็ถือเหมือนกันหมดครับเลือกตั้งจบก็จบ เนี่ยคือข้อแตกต่างครับ ตอนนี้ก็มีการนำเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับประเทศไทยกันหลายๆแนวทาง บรรดาอาจารย์หรือ อธิการบดีของมหาวิทยาลัยต่างๆก็เสนอว่ารัฐบาลนี่ควรจะยุบสภาหรือลาออก ผมฟันธงเลยครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ทั้งสองทาง ใช้ไม่ได้ทั้งสองทางกับประเทศไทยในขณะนี้เพราะคนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นเป็นความคิดแนวอันธพาล มันไม่อยากให้มีการตัดสินกันโดยการเลือกตั้ง ตรงนี้ครับ ถามว่าถ้ายุบสภาเลือกตั้งไหมก็พรรคเพื่อไทยชนะเองนะแล้วไปเลือกทำไมอ่ะครับฝ่ายนู้นเขาก็รู้เขาไม่เอาหรอกครับ เผลอๆถ้ารัฐบาลหลงกลตรงนี้ยอมยุบสภาผมเชื่อว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง จะไม่มีการเลือกตั้งเพราะฝั่งนู้นเขาไม่อยากให้มีการเลือกตั้งอยู่แล้วเหตุใดที่ไม่อยากมีการเลือกตั้งเพราะเลือกตั้งแล้วเขาแพ้ไง จึงไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง สองถ้ารัฐบาลลาออก รัฐบาลนายกลาออกสภาก็ซาวเสียงกันใหม่เอาใครมาเป็นนายกอาจจะเอาคุณยิ่งลักษณ์เอาคุณเยาวภาหรือใครต่อใครในพรรคการเมืองนี้ครับที่เป็นผู้แทนนะครับ ขึ้นมา คนหนึ่ง มันก็อำนาจรัฐก็ยังคงเป็นของพรรคเพื่อไทยอยู่นั่นแหละครับ มันก็เหมือนเดิมครับมันไม่ใช่ทางออกตรงนั้นครับ ถามว่าแล้วทางออกของประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับ ทางออกของประเทศไทยในขณะนี้ทำอย่างไรให้ชนชั้นสูงยอมรับหลักประชาธิปไตย ตรงนี้คือทางออกครับ แต่ผมเชื่อว่าณวันนี้ชนชั้นสูงก็ไม่ยอมรับหลักประชาธิปไตย เขาไม่ยอมที่จะลดตัวลงมา เท่าเทียมกับประชาชน เขาไม่ยอมที่จะมีสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากับประชาชนเขาถือเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนฐานันดรสูง เขาเป็นคนสูงศักดิ์ เขาไม่ยอมที่จะลดตัวลงมามีสิทธิทางการเมืองเทียบเท่ากับไอ้พวกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงนี้ครับ เพราะแนวคิด ในเรื่องของความไม่เสมอภาคมันยังดำรงคงอยู่ในชนชั้นอำมาตย์ เอาและประเทศไทยมันจะไปทางไหนทีนี้ ผมมีความเชื่อท่านผู้ชมครับจะผิดหรือถูกก็ท่านผู้ชมเอาไปคิดต่อเองครับผมมีความเชื่อว่าบ้านนี้เมืองนี้นี่ไม่เหมาะในการที่จะมีพรรคการเมืองแบบหลายพรรค ผมเชื่อของผมอย่างนี้ครับ ทำไมบ้านนี้เมืองนี้จึงไม่เหมาะที่จะมีพรรคการเมืองแบบหลายพรรค เพราะมันมีชนชั้นอีกชนชั้นหนึ่งที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ถ้าพรรคของเขาชนะก็ดีกันไป ถ้าพรรคของเขาไม่ชนะเขาก็จะใช้วัฒนธรรมดั้งเดิมออกมาใช้ไอ้นั่นมันเป็นนักการเมืองที่ซื้อเสียงไอ้คนที่เลือกพรรคอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นคนโง่ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่เพื่อนจะปั่นหัวแล้วแต่จะซื้อเสียง ของเขาเป็นพรรคการเมืองฝ่ายเทพนั่นเป็นพรรคการเมืองฝ่ายมารเนี่ยเหล่านี้ครับ ไม่ยอมรับกันครับ เมื่อไม่ยอมรับเนี่ยผมก็นึกถึงท่านประธานเหมาท่านผู้ชมครับ ท่านประธานเหมาปฏิวัติประเทศจีนโดยมีพรรคการเมืองพรรคเดียว คือพรรค คอมมิวนิสต์จีนครับ แล้วก็จัดการปฏิวัติวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่มันเอื้อต่อชนชั้นอำมาตย์ที่มันขัดแย้งต่อการพัฒนาบ้านเมืองมันถูกทำลายหมดโดยขบวนการเรดการ์ดในยุคนั้น และต่อมาประเทศจีนก็ปรับเปลี่ยนนโยบายปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ตามนโยบายแบบสี่ก้าวกระโดดของท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย จีนก็เลยเดินทางมาถึงวันนี้ จีนเป็นเบอร์หนึ่งทางเศรษฐกิจของโลกในขณะนี้ครับ ประเทศเวียดนามครับเวียดนามก็มีพรรคเดียว ครับเขาก็มีการเลือกตั้งครับแต่ก็มีพรรคเดียวเวียดนามนี่เพิ่งรวมประเทศกันได้มาปี 2518 ตอนนั้นเราก็มีอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี เวียดนามใต้แตก เวียดนามรวมกันได้มาถึงวันนี้เวียดนามเนี่ยก้าวหน้ากว่าไทยไปอีกตั้งหลายเรื่องครับ แล้วก็เชื่อว่าอีก10 ปีข้างหน้าเวียดนามก็จะก้าวหน้ากว่าไทยไปทุกเรื่อง ถ้าเรายังอยู่ในระบบนี้แบบนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่มีตัวขวางครับ เขาไม่มีตัวที่จะคอยขัดขวางนโยบาย เขาไม่มีการปล่อยข่าวลวงข่าวลือทำลายกัน ตอนนี้ข่าวลวงข่าวลือนี่เยอะมากครับ ส่วนหนึ่งก็เกินร้อยทั้งร้อยก็พุ่งเป้าไปที่พรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ พุ่งเป้าไปที่ระบบทักษิณ ไอ้คำว่าระบบทักษิณนี่ครับ ผมนี่มีแฟนๆรายการโทรมาถามกันเยอะว่าระบบทักษิณคืออะไร ผมบอกว่าระบบทักษิณก็คือแนวนโยบายของท่านทักษิณที่มาใช้ในการบริหารประเทศนั่นแหละ30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านละล้านสินค้าโอท็อปหมู่บ้าน SML SME ครับ ปราบปรามยาเสพติด หวยใต้ดินขึ้นมาไว้บนดิน แล้วก็ต่อมาก็พัฒนาต่อยอดไปกรรมกรมีรายได้วันละ300นักเรียนนักศึกษาจบป.ตรีเนี่ยมีเงินเดือน 15,000 บาท แล้วก็จะสร้างรถไฟความเร็วสูงเพื่อรองรับ การคมนาคมขนส่ง ของกลุ่มประเทศอาเซียนนั่นคือเป็นแนวคิดของระบบทักษิณครับ ถามว่าเราแนวคิดเหล่านี้นี่มันสร้างความเสียหายให้กับประเทศอย่างไรครับ สร้างความเสียหายให้กับประเทศอย่างไรครับ แล้วก็จะเอามาเชื่อมโยงกับพวกนี้จะเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ พยายามจะชี้เห็นว่าระบบทักษิณแนวคิดคุณทักษิณนี่เป็นปฏิปักษ์กับระบบกษัตริย์ครับ พยายามเชื่อมโยงครับเพื่อที่จะเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง การเมืองมันลึกลับซับซ้อนท่านผู้ชมครับมันต้องตั้งสติกันให้มันเยอะครับ คือประเทศไทยนี่มันต้อง ผมจะใช้คำว่าปฏิวัติดีกว่าครับไม่อยากใช้คำว่าปฏิรูปมันต้องปฏิวัติกันทั้งหมดครับ การศึกษานี่สำคัญมากท่านดูอธิการบดีเลยครับ ดูอธิการบดีเดี๋ยวนี้ครับว่าอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายอำมาตย์ครับ เมื่ออธิการบดีเป็นอย่างนั้นถามว่าลูกศิษย์จะเป็นยังไง เขาก็ไม่พูดเรื่องการเมืองไม่พูดถึงสิ่งที่ถูกต้องในระบบประชาธิปไตยก็พยายามใส่หัวใส่หัวใส่หัวและก็ที่ใส่หัวกันหนัก หาว่าพวกนั้นนี่ กลุ่มประชาธิปไตยเนี่ยเป็นปฏิปักษ์กับราชวงศ์
สนับสนุนการผลิตรายการโดย สมุนไพรรักษาฟันตราโนรา ปวดฟัน เหงือกบวม รำมะนาด โรคช่องปาก สมุนไพรรักษาฟันตราโนรา ขมิ้นชันผสมน้ำผึ้งตราโนรา กรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหาร ขมิ้นชันผสมน้ำผึ้งตราโนรา ขาดสารอาหาร ปวดเข่า ปวดข้อ บำรุงตับอ่อน รักษาระดับน้ำตาลในเลือดด้วยมะรุมแคปซูลตราโนรา โทร 086 686 4079 075 324 934-5 หน้าขาวสะอาดใสด้วยสบู่นมแพะบริสุทธิ์แท้ตราชบาแดง ปรับสมดุล เลือดไหลเวียนดี บำรุงหัวใจ สมุนไพรงาดำตราชบาแดง โทร 0828034511 สมุนไพรกำลังคชสาร บำรุงธาตุ บำรุงเลือดลม ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ไม่ปลอมปน ไม่เจือสี รับประทานทาผิวเป็นโลชั่น หมักผม โทร ส.สมุนไพร 0840620164